ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูต้นตอของ ปัญหานะครับที่ว่านะครับสคุปปี้i ปี สองพันสิบสอง ทำไมมีน้ำกับโคลนกับดินทรายไปอยู่ในกรองอากาศเต็มเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีร่องรอยของน้ำท่วมภายในกรองสูงประมาณหนึ่งเซนนะครับน้ำเข้าไปทางไหนฝุ่นดินโคลนเข้าไปได้อย่างไร นะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับก็คือตัวสาเหตุที่ทำให้ อ่าสคุปปี้i นะครับอ่าเครื่องพังไวนะครับเพื่อนๆนะครับสาเหตุมันเกิดจากไส้กรองอ่ามีดินโคลนนะครับเข้าไปในหม้อกรองหรือว่าไส้กรองอากาศนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ดินทรายจะเข้าไปอยู่ในหม้อกรองได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาหาสาเหตุกันนะครับเพื่อนๆแล้วนะครับท้ายคลิปมีคำตอบให้เพื่อนๆแน่นอนว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมได้ทำความสะอาดชุดหม้อกรองอากาศแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทำการเทสกันนะครับว่า น้ำนะครับน้ำดินฝุ่นโคลนเข้าไปภายในหม้อกรองอากาศได้อย่างไรเข้าไปในช่องทางไหนเดี๋ยวเรารู้กันนะครับเพื่อนๆสืบเนื่องจากสคุปปี้i คันนี้ผมได้ทำเครื่องไปประมาณห้าเดือนนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ทำไปเดือนมกราเดือนนี้ก็ มิถุนายนนะครับเพื่อนๆนะครับทำไปช่วงปีใหม่นะครับ จู่ๆขับมาใช้งานก็ปกติดีทุกอย่างจนก่อนหน้านี้ประมาณ ห้าถึงหก วัน นะครับลูกค้าก็มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องก็ยังคงเหลือเป็นปกตินะครับ แต่หลังจากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาได้ห้าวันนะครับเพื่อนๆรถมีอาการควันดำ นะครับควันขาวปนดำนะครับเพื่อนๆมีอาการเร่งไม่ขึ้นแล้วก็วูบดับนะครับพอเอารถเข้ามาทำการตรวจเช็ค นะครับ ผมก็ว่าเพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปปล่อยน้ำมันเครื่องออกน้ำมันเครื่องเหลืออยู่ประมาณสามร้อยซีซีนะครับรถไม่มีกำลังอัด นะครับเพื่อนๆ นะครับ อ่าก็เลยได้ทำการถอดรื้อเครื่องลงมาทำนะครับพอเราถอดรื้อเครื่องลงมาทำนะครับเพื่อนๆอ่าสาเหตุที่เจอก็คือเราเจอดินนะครับดินทรายจำนวนเยอะแล้วก็มีร่องรอยของน้ำท่วมภายในไส้กรองอากาศในหม้อกรองอากาศนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นน้ำโคลนนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่สร้างปัญหาให้กับผมณตอนนี้ก็คืออ่าทำให้นะครับ วาล์วนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นวาล์ว เสือสูบปลอกสูบลูกสูบแหวนนะครับเพื่อนๆรวมไปจนถึงอุปกรณ์ที่อยู่ ในลิ้นเร่งนะครับเกิดความเสียหายนะครับเพื่อนๆนะครับ เราจึงต้องนะครับ ทำเครื่องใหม่แล้วนะครับเราจะต้องมาหาสาเหตุนะครับว่าเอต้นตอของดินน้ำฝุ่นโคลนที่เข้าไปภายในกรองอากาศเข้าไปได้ทางไหนได้บ้างนะครับเพื่อนๆเราจึงจำลองนะครับสถานการณ์ว่าขับรถลุยน้ำฝนเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าน้ำจะเข้าไปในหม้อกรองได้ก็ต้องเป็น ฤดูฝนนะครับ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับอ่าในช่วงที่เราทำการถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นช่วงที่ฝนตกนะครับเพื่อนๆฝนตกต่อเนื่องหลายวันเลยนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็รถใช้งานตามบ้านนอกด้วยนะครับ ฝุ่นดินโคลน นะครับอ่า มันอาจจะเข้าไปได้นะครับ แต่มันจะเข้าไปช่องทางไหนนะครับเพื่อนๆเพื่อคลายข้อสงสัยที่เพื่อนๆอาจารย์ช่างหลายๆท่านบอกเข้าซินหม้อกรองนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าเดี๋ยวเรา อ่ามาเปิดดูพร้อมๆกันนะครับ เมื่อกี้เราได้เอาน้ำราดแล้วทั่วหม้อกรองแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับว่าน้ำเข้าไปทางไหนได้บ้างนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เรา นะครับถอดกรองออกมาผลปรากฏว่าน้ำอยู่ฝั่งด้านหน้าหม้อกรองอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆน้ำอยู่ฝั่งด้านหน้าหม้อกรองอย่างเดียวนะครับ อ่าถ้าเราดูดีๆนะครับ เสื้อหม้อกรองนะครับ ฝั่งข้างในนะครับ แห้งนะครับ เสือหม้อกรองฝั่งข้างในแห้งไม่มีอะไรเลยนะครับเพื่อนๆนานเห็นบ่ครับน้ำบ่ได้เข้าฝั่งทางในครับเพื่อนๆนะครับ ผมก็คิดว่าน้ำจะเข้าฝั่งทางท่อไอดีที่หลวมสรุปแล้วบ่แม่นพี่น้องนะครับ น้ำดินฝุ่นโคลนนะครับ ถูกดูดเข้าฝั่งทางด้านหน้ากรองอากาศนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ดูดเข้ารูนี้เลยรูจงโป่งตรงนี้นะครับ ช่องทางอากาศเข้ามานั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ทีนี้ผมจะคลายข้อสงสัยที่เพื่อนๆอาจจะถามเข้ามานะครับว่าเอ๊ะทำไมช่างถึงเอาน้ำไปราดกรองอากาศทำไมคิดว่า นะครับดินฝุ่นน้ำโคลนเข้าฝั่งทางด้านหน้ากรองอากาศของสคุปปี้i ปี สองพันสิบสอง นะครับเพื่อนๆหรือว่าสคุปปี้i ตัวไฟเลี้ยวบังลมนะครับเพื่อนๆผมจะมีภาพไส้กรองนะครับ ภาพหม้อกรองมาเปรียบเทียบกันนะครับเพื่อนๆระหว่าง อ่า หม้อกรองอากาศของสคุปปี้i ตัวก่อนหน้านี้นะครับกับสคุปปี้i ตัวไฟเลี้ยวบังลมนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างกันนะครับว่า ไส้กรองอ่าชุดหม้อกรองอากาศนะครับของสคุปปี้i ตัวใหม่จะโผล่ออกมานอกตัวรถรับน้ำฝนลงเต็มๆเลยนะครับ ส่วนสคุปปี้i ตัวเก่านะครับไส้กรองอากาศจะถูกชุดสีครอบไว้แล้วก็ดูทรงนะครับของไส้กรองอากาศเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆ ทรงของไส้กรองอากาศที่เพื่อนๆเห็นในขณะนี้จะรับน้ำลงมาที่บริเวณ ทางดูดอากาศเข้าเลยนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับทำบ่ามารับเลยนะครับ น้ำก็ไหลลงมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะพอน้ำไหลลงมาผมรู้แล้วว่าน้ำไหลลงมาตรงนี้แล้วก็ถูกดูดเข้าไปนะครับ ผมก็เลยทำการเจาะรูลักษณะแบบนี้ไว้ก่อน นะครับเพื่อนๆเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมาตกค้างอยู่บริเวณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับ ก็นะครับได้ทำการเจาะรูแล้วก็ไปประกอบแล้วก็เทสดูน้ำก็ยังเข้าไปในหม้อกรองอยู่ดีนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าทีนี้นะครับพอ อ่ายังเจอปัญหาพอเรายังเจอปัญหาน้ำเข้าอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ ผมก็นะครับคิดออกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆคิดออกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เราจะทำการนะครับต่อกันศาสตร์นะครับ ต่อจังใดล่ะพี่น้องต่อกันศาสตร์เอาเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับผมได้ทำการต่อกันศาสตร์ออกไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบดูนะครับว่า จากการทดสอบของเราน้ำจะยังเข้าไปอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เหมือนเดิมติดเครื่องแล้วก็น้ำราดนะครับเพื่อนๆนะครับ การที่เรานะครับติดเครื่องรถแล้วเอาน้ำราดนะครับเร่งเครื่องนะครับ อาจะเป็นการจำลองจากการใช้งานจริงนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเวลาเราใช้งานจริงฝนตกน้ำก็จะ ไหลลงมาบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆรวมไปถึงโคลนนะครับที่ล้อสลัดขึ้นมาแล้วก็ไหลพาดหม้อกรองลงมา เพราะว่า หม้อกรองของสคุปปี้i เห็นไหมเขาทำบ่าทำล็อกทำร่องมานะครับ ลำเลียงน้ำมาลงบริเวณที่จะดูดอากาศเข้าไปในหม้อกรองเลยนะครับ ดังนั้น ทั้งน้ำทั้งโคลนจะถูกดูดเข้าไปผ่านรูดูดอากาศตรงนี้แหละนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่น้ำเข้าด้านหน้ากรองเต็มๆเลยนะครับเพื่อนๆซีลโอลิงนะครับท่อไอดีไม่รั่วไม่เข้าสักจุดเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้เราจะใช้น้ำฉีดแบบนี้นะครับเพื่อ อ่าให้สมจริงหน่อยนะครับ เพราะว่า อ่าถ้าการใช้งานจริงๆน้ำอาจจะไม่ได้นะครับ น้ำอาจจะไม่ได้ลงมาเต็มๆแบบนี้นะครับ รวมไปจนถึง อาอาจจะมีลมช่วยพัดเป่าออกไปด้วยนะครับ น้ำอาจจะไม่ได้เข้าไปเต็มที่ แต่ตอนนี้เราจำลองดูนะครับว่าน้ำจะเข้าไปเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆน้ำไหลจนๆออกมาใต้กองแล้วพี่น้องเห็นบ่นั่น นะครับ น้ำไหลออกมาเห็นๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ตอนที่เราเร่งเครื่องก็จะเห็น อ่า มีลักษณะเหมือน อ่าหม้อกรองยังดูดน้ำเข้าไปอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละนะครับ อันนี้น้ำเรา จงใจฉีดใส่นะครับเพื่อนๆกับน้ำฝนนะครับเพื่อนๆมันก็คนละอย่างกันนะครับ อ่า เอานะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเราถอดออกมาดูกันนะครับเพื่อนๆเป็นจังใดล่ะพี่น้องเปียกมูดหยูดคือเก่าพี่น้องนะครับ เปียกเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้นะครับก็ นะครับเราก็คงต้องแก้ปัญหาได้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า นะครับ ยังไงน้ำก็เข้าอยู่ดีนะครับ ถ้าเราฉีดแบบนี้แล้วก็เร่งเครื่องแต่ถ้าเราขับขี่แล้วก็ลุยฝนจริงๆ เราก็ต้องมาดูอีกรอบหนึ่งว่าเราติดกันศาสตร์เข้าไปแล้ว นะครับเพื่อนๆจะสามารถแก้ไขได้ไหม ครับเพื่อนๆทีนี้นะครับเรามาสรุปสาเหตุกันนะครับ ว่ารถสกูปปี้คันนี้ทำไมถึงดูดน้ำดูดโคลนเข้ากรองอากาศนะครับเพื่อนๆทั้งๆที่รถใหม่ทำไมไม่เกิดอาการนี้นะครับเพื่อนๆสาเหตุก็เพราะว่าเราไปทำการคว้านลูกสูบที่โตขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับทำให้กำลังอัดแรงดูดมันเยอะนะครับเพื่อนๆอะไรที่วิ่งผ่านหน้ากรองมันก็จะดูดเข้าไปภายในกรองอากาศนะครับคำแนะนำก็คืออย่าคว้านเกินเบอร์ร้อยหรือว่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับเพื่อนๆเพราะว่าค่ามาตรฐานของโรงงานเขากำหนดมาให้เราคว้านได้แค่ ไซส์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือเบอร์ร้อยนั่นเองนะครับอันนี้ล่อมาซะสองร้อยเลยนะครับเพื่อนๆเท่าตัวเลยนะครับบางเคสบางคันล่อไปซะสามร้อย สี่ร้อยนะครับเพื่อนๆก็คือการขยายเชื้อสูบขึ้นไปนะครับทุกๆหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งมิลลิเมตรนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆในเรื่องของการต่อกันสาดผมแนะนำให้ต่อออกมาครึ่งหนึ่งของหม้อกรองเลยนะครับเพื่อนๆต่อแค่นี้นะครับก็มีโอกาสน้ำไหลเข้าได้ดูดน้ำเข้าได้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้ก็นะครับจบสาเหตุ ไว้เพียงเท่านี้นะครับสรุปงานเพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับเคสนี้นะครับเอานะครับหลังจากนี้เราเจอปัญหาอีกปัญหาหนึ่งพบกันคลิปหน้านะครับก็คือเร่งไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆ